โอเคครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะฮะก็ ห่างหายไปนานครับผมตอนแรกโพสต์ไว้นะครับว่าจะทำ spoil deck นี้ตั้งนานแล้วนะครับผมพอดีป่วยจ้าเป็นหวัดนะครับผมพูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะตอนนี้อาการก็ถามว่าดีขึ้นไหม ก็ยังคัดจมูกอยู่นะครับผมก็ยังมีอาการคัดจมูกอยู่บ้างเนาะก็เลยแบบ เออ อ่ะแต่ก็พอพูดได้แล้วล่ะครับผมเนาะก็สำหรับ deck นี้นะครับผมสำหรับคนที่ขอไว้นั่นก็คือ deck Ludwig นะครับผมซึ่ง บอกตามตรงว่าก็ไม่เคยเห็นนะครับผมไม่เคยเล่นด้วยเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่าในยุคที่เป็น Exodus 2 Exodus 3 มานั้นน่ะ คือ theme deck มันค่อนข้างจะเป็นสาย Duke จำเพาะเลยนะครับผมคือบอกตามตรงก็คือไม่ได้จัดนะครับผมเพิ่งมาสนใจในยุคนี้ด้วยนะครับพอดีมีคนเชียร์ว่าเออน่าจัดนะอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ของค่อนข้างจะดูดีนะฮะอ๋อก็มีตัวเติมนะครับเป็นใบใหม่ด้วยนะครับผมนี่เลยนะฮะ ก็เป็น Lady นะครับผมเป็น Ludwig Sister นะครับผมเนาะมาเติมนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้า Ludwig The Awakening Duke นั่นเองนะครับผมซึ่งมีกัน2ร่างเลยทีเดียวนะครับผมเป็นร่างแบบคนปกติแล้วก็อารมณ์แบบร่าง dark อ่ะประมาณนี้นะฮะ เนาะสำหรับ theme deck นะครับจัดยังไงนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าจัดตาม list นะครับผมที่ทางเพจหลักของ Summoner นะครับของบริษัทเนี่ยได้ลงไว้เลยนะครับผมเราไปดูคอนเซปต์กันดีกว่าเนาะว่า คอนเซปต์ที่ลงไว้ในเพจของ Summoner เนี่ยครับผม เขาจัดแบบไหนแล้วเล่นยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยต้องไปดูความสามารถก่อนนะครับ ไปดูที่นี่เลยครับผมน้องLudwig Sister นะครับใบใหม่เลยเนาะโอเคเป็น Knight ธาตุไฟเลเวล2 MP ค่าไล่2ค่าโจมตี1 Attack 11 Defense 9 Speed 4ครับผมคนนี้อยู่ในชุดอังโกล่า2นะครับเป็นเพียง uncom เท่านั้นนะฮะก็หาไม่ยากครับสำหรับใบนี้บอกเลยนะฮะ มีท่ารวมร่างครับรวมร่างไฟ1ใบ Attack 14 การโจมตี2ท่ามแล้วก็ MP ค่าโจมตี2หน่วยนะครับผมเป็น uncom ที่มี Aura Barrier ด้วยนะครับผม Aura Barrier 1นะครับผมยกเลิกไม่ได้นะฮะสูญเสียหายโลดประมาณนั้นนะครับผมมี ability เข้ามาครับบอกว่าเข้ามาจาก seal นะครับผมเราจั่วการ์ด1ใบนะครับผมจากนั้นสามารถเนี่ยเลือก1อย่างนะครับผม ก็คือที่ชื่อการ์ดใบนี้เนี่ยทำงานได้แค่2ครั้งด้วยนะครับ2ครั้งต่อซับโอ้ คือจะบอกว่าทำงาน2ครั้งต่อซับนั่นหมายถึงลง Register นี่ครับตัว เจ้า Ludwig Sister ตัวนี้ลงมาเนี่ยคือทำงานได้ถึง2คนนะครับผมโดยปกติคือเทคเข้ามาแล้วแบบเลือกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะทำงานครั้งเดียวเนาะแต่ยุคนี้รู้สึกจะแบบลงมาแล้วทำงาน2ครั้งได้แล้วนะครับผมอ่ะไปดูเลือกอันแรกครับถ้าเราเลือกอันแรกบอกว่าไล่รูท name Ludwig นะครับผมเลเวล3ชุด Awakening นะครับผมหนึ่งใบในมือหรือในกองเรานะครับผมนะ แล้วก็เรื่องอันที่ 2 ครับบอกว่าผลบวก Attack นะครับผมบน seal 1ใบนะครับผมเป็นศูนย์แทนอันนั้น turn ยกเลิกไม่ได้นะครับผมเนาะจังหวะนี้ใครอยากแก้ตรงจุดนี้นี่ก็คือต้องแบบขอ lost นะครับผมต้องลบเทคทันที มี ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อ name Ludwig นะครับผมฝ่ายเราเนี่ยใช้ skill สำเร็จนะครับการ์ดใบนี้ Attack บวก3นะครับผมอันนั้น turn เลยนะครับผมสูญเสียไม่ได้ 1 ครั้งต่อ sub นะครับผมแต่จริงๆนะ สูญเสียไม่ได้เนี่ย ผมมองว่ามันก็ดูดีนะ แต่ถ้าโดนยกเลิกไม่ได้เนี่ย ผมว่าจะดูดีกว่านะครับผมเพราะว่าการ์ดยกเลิกตอนนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมเยอะจริงนะฮะ ก็มี skill ด้วยนะครับบอกว่าร่ายฟรีการ์ดใบนี้จากกองนะครับผมเมื่อมี name Ludwig level 3ในสนามเรานะครับผมจ่าย2 MP โอ้ โอ้คุณ Ludwig Sister นะครับผมสามารถกระโดดออกมาจากกองได้เองด้วยนะครับเพียงแค่เรามี name Ludwig level 3ในสนามเท่านั้นเองนะครับจ่าย2 MP คือเถื่อนจริงนะครับผมโอเคใช้ได้เลยเข้ามาแก้เกมก็ได้นะครับแต่ติดนิดนึงตรงที่ว่า skill นี้ไม่ interfere นะครับผมร่ายใน turn ตัวเองเท่านั้นนะฮะ โอเค ไปดูไปถัดไปครับ เป็น Ludwig The Awakening Duke นะครับผมคนนี้เป็นเผ่าแอเรียลนะครับผมธาตุไฟเลเวล3นะครับผม MP ค่าร่าย2ค่าโจมตี2 Attack 13 Defensive Speed 4 อยู่ในชุด Awakening อันนี้อังโกลา2นะฮะนะครับผมเป็น rare ด้วยนะครับเอ้ยอันนี้อังโกลา1นะครับผมแล้วก็เป็น rare ด้วยนะครับแล้วก็มีท่ารวมร่างครับบอกว่ารวมร่างไฟ1ใบนะครับผม Attack สูงเลยนะครับผมพอรวมร่างปุ๊บ Attack ยืนต้นเนี่ย16 เลยนะครับผมแล้วก็การโจมตีนั้นถึง3 time จริงๆโอ้โหดูแรงมากนะครับผม MP ค่าโจมตี 2 หน่วย รวมร่างอันที่ 2 ครับบอกว่ารวมร่างแอเรียลนะครับ Attack เนี่ยจะเป็น 13 การโจมตีเป็น All MP ค่าโจมตี 4 หน่วยนะครับผมมี ability เพียวๆเลยนะครับ no skill นะครับไม่มี skill เข้ามาเอี่ยวเลยนะครับผมอันแรกครับบอกว่า name Ludwig level ฝ่ายเรานะครับผม Attack บวก3และป้องกันDimension Curse นะครับผมอันที่ 2 บอกว่า name Ludwig ชุด Exodus 2 นะครับผมเรา MP ค่าใช้ skill เท่ากับ1หรอสูญเสียไม่ได้ นะครับผมคือค่า skill เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมแต่รู้สึกว่า พี่ Ludwig The Awakening มานี่คือแบบว่าทำให้ค่า skill เหลือเพียง1นะครับผมสูญเสียไม่ได้ด้วยนะครับผมก็โอเคเลย อ่ะ มีเงื่อนไขนะครับผมเรียกว่า condition แล้วกันเนาะโอเคย่อๆคือเงื่อนไขครับใน deck ของเราเนี่ยมีแต่แอเรียลนะครับผมเลเวล3หรือธาตุไฟนะครับผมและไม่มีดุก Ludwig นะครับผมอันนี้ตรงตัวเลยเนาะก็คือห้ามมีการ์ดใบนั้นนั่นเองนะครับผม ability จะเกิดขึ้นดังนี้ครับ เดวิดนะครับผม อันเนี้ยต้องบอกว่าเขาคือเจ้าชายไฟนะครับผมนั่นก็คือเดวิดธาตุไฟนั่นเองนะครับผมของ Deliver Band นะครับผมฝ่ายเราเนี่ยจะได้ Attack บวก6 Defense บวก4 MP ค่าโจมตีลบ1นะครับผมโอ้โหบวก 6 จุดนะครับผมทำให้แบบว่าตั้งต้นออกมา Deliver Band เนี่ยสามารถยืนที่ Attack 14 ได้เลยนะครับผมแต่ว่า Ability นี้นะครับทำงานแค่2บวก1นะครับผมก็คือต่อให้เรามี 2 ตัวหรือมากกว่านะครับความสามารถนี้ก็ทำงานแค่ครั้งเดียวเทคเดียวนะครับผมเลือกได้คนเดียวนะครับ มี ability ถัดมาครับบอกว่า name Ludwig 3ใบขึ้นไปในสนามเรานะครับผมเมื่อเข้าสู่ sub turn โจมตีเราสามารถเลือกหนึ่งอย่างครับที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานถึง 2 ครั้งต่อ sub ก็เลือกอันแรกครับสามารถไล่เดวิดธาตุไฟนั่นแหละครับผมนะหนึ่งใบในกองเรานะครับผมจากนั้น seal นั้น seal หนึ่งใบโจมตีไม่ได้1 turn นะครับผม2ครั้งต่อเกมนะถ้าสำหรับเทคเลือกของ Deliver Band นะครับผมประมาณนี้เลย แล้วก็มีเลือกอันที่ 2 ครับบอกว่าไล่ฟรี name Ludwig ครับชุด Exodus 2 หรือ Exodus 3 1ใบในกองเรานะครับผมอันนี้ขอแค่ name Ludwig นะครับผมแล้วก็บังคับอยู่ในชุด Exodus 2 และ Exodus 3 เท่านั้นนะครับผมเนาะโอเค เป็นตัวที่ออกแบบมาเพื่อตั้งเกมและตั้งเกมแต่ในขณะเดียวกันก็ buff ให้กับเดวิดไฟได้ด้วยนะครับผม ดูดีครับผมโอเค ขยับตัวถัดไปครับ เป็น Ludwig นะครับผมที่เรียกว่า Heartless Duke นะครับผมคือน่าจะขอเรียกย่อๆว่าเป็นร่างมืดแล้วกันนะฮะ โอเค เป็นแอเรียลนะครับผมคนนี้ลงมาเป็นเลเวล2นะครับผม MP ค่าไล่2ค่าโจมตี2 Attack 11 Defense 9 Speed 4นะครับผมคนนี้อยู่ใน ชุด Awakening เช่นกันนะครับผม ประมาณนี้เลยอยู่ในชุด Angola 1แต่มี Shade Off ด้วยนะครับผมคนนี้บอกว่า Shade Off Exodus 2นะครับผมแล้วก็เป็น Shade Off ธาตุแสงด้วยนะครับผมในขณะที่เป็นไฟแล้วยังเป็นแสงด้วยนะครับผม เอาไว้ให้โกดีว่านะครับผมทำงานได้ด้วยแสงออกจากสนามเมื่อไหร่ก็ได้โดด Wake Up นะครับผมประมาณนั้นเลยมีที่เข้ามาครับบอกว่าสามารถไล่ฟรีแอเรียลธาตุไฟและหรือ name Ludwig หนึ่งใบในมือเรานะครับผม ก็คือเข้ามาแล้วสเปรย์พวกได้นั่นเองนะฮะแล้วก็มี ability ครับบอกว่าการ์ดใบนี้นะครับอยู่ในชายนะครับผมวงเล็บนะครับว่าอยู่ในชายเท่านั้นนะฮะ name Ludwig level 3ชุดAwakening ของเราเนี่ยครับผม Attack บวก2และยกเลิก Mystic ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมยกเลิกไม่ได้จ้าดูดีเนาะใช้ได้เลยอ่ะ มี name Ludwig นะครับผมคือในสนามเราอีกนะครับผมการ์ดใบนี้เนี่ย Attack บวก3และไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับ และป้องกันวิกทัดยกเลิกไม่ได้นะครับผมหลังๆนี่คือเจอเทคป้องกันวิกทัดค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ตามสภาพครับผม โอ้คัดจมูกโอเค ถัดมาครับผมบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายนะครับจากมือหรือกองโดย ability ของLudwig Duke of Heart of Soprano นะครับผมเราจั่วการ์ด จั่วการ์ดได้1ใบ จากนั้นการ์ดใบนี้ Attack บวก2 อัน turn นะครับผมอ๋อ ก็คือต้องบอกว่าเมื่อมีการ์ดเนี่ยครับตกชายจากมือหรือกองนะครับผมเนาะโดย ability ของเจ้า Ludwig Duke of Heart of Soprano นี่แหละครับผมจะได้จั่วการ์ด1ใบนะครับผมจากนั้นนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยจะได้ Attack บวก2อัน turn เลยที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน1ครั้งต่อ sub ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับคราวนี้ไปดูกันครับผมว่าเจ้า Ludwig Duke of Heart of Soprano เนี่ยครับมีความสามารถยังไงทำไมเอาการ์ดลงหลุมได้ด้วยนะครับผม ก็เป็นเผ่าแอเรียลนะครับผมเลเวล3 MP ค่าไล่3ค่าโจมตี2 Attack 9 Defense 7 Speed 4 อยู่ในชุด Exodus 2 เท่านั้นนะครับผม แล้วก็รวมร่างครับ รวมร่างธาตุไฟ Attack 12 Defense 6 นะครับผม MP ค่าโจมตี 3 หน่วยแน่นอนไม่ใช่ตัวตีนะครับผมในยุคนี้คือ MP ค่าตีขนาดนี้ไม่ตีแน่นอน มีท่ารวมร่างขั้นที่ 2 ครับบอกว่าเป็นรวมร่างธาตุไฟบวกกับ Knight นะครับผม Attack จะเป็น 13 Defense เป็น 5 นะครับผม MP ค่าโจมตี 4 หน่วยเช่นกันไม่เอาไปตีนะครับผมไปดูความสามารถครับ บอกว่าเมื่อจบ sub turn โจมตีของเรานะครับผมสามารถนำ Mystic Card 1ใบบนสุดนะครับผมจากกองของเราไปยังชาย หรือทิ้งการ์ด1ใบในมือเรานะครับจากนั้น seal ทุกใบในสนามฝ่ายเราเนี่ยที่ได้รับผลของ skill นะครับผมของการ์ดใบนี้ Attack บวก1อัน turn นะครับผมก็ มีการโม่กองนะครับผมถ้าโม่กองเสร็จคนไหนก็ตามที่โดน skill ของ Ludwig ใบเนี้ยครับผมนะฮะก็จะได้รับ Attack บวก1 อัน turn นะครับผม skill ก็คือบอกว่า seal ทุกใบในสนามฝ่ายเรานะครับผมผู้ใช้ skill เนี่ย Attack บวก2เป็นระยะเวลา2 turn นะครับจ่าย3 MP นะครับผมแต่รู้สึกว่าเจ้า Ludwig The Awakening Duke นี่คือลบ MP ค่าใช้ skill นะครับผมไม่ใช่ลบสิต้องบอกว่าให้ค่าใช้ skill เท่ากับ1นะครับผมเท่ากับว่า seal ทุกใบ Attack บวก2เนี่ยกลายเป็นว่าจากใช้3 MP นะครับผมก็จะเหลือแค่1 MP เท่านั้นนะครับผมคุ้มๆจากอันนี้บอกเลยนะฮะทำ combo ร่วมกันครับโมกองตัวเองเล่นนะครับผมแล้วก็เจ้า Ludwig ด้านข้างด้านซ้ายนะครับผมก็จะได้รับ Attack บวก2แล้วก็ได้จั่วการ์ดด้วยนะฮะคือเก่งใช้ได้ฟาร์มของไว้เติมของตอนท้ายเกมนะครับผมข้อดีคือเติมของข้อเสียคือโมกองเล่นตามนั้นนะครับผมแต่ข้อดีมากกว่าแน่นอนครับมั่นใจไปเลยครับดูต่อ ดุกสึกRoyal Guard นะครับผม เป็น Aerial เป็น Knight ด้วยนะครับผมเลเวล2 MP ค่าไล่3ค่าโจมตี1 Attack 10 Defense 10 Speed 3นะครับคนนี้ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับผมการจัด deck ตัวนี้นี่คือต้องไปหาที่ชุด Terra Saga 2นะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยนะครับบอกว่ารวมร่างกับอะไรก็ได้นะครับผม Attack จะเป็น 13 MP ค่าโจมตี2หน่วยนะครับผมแล้วก็ multi เข้ามาครับบอกว่าเข้ามาสามารถแสดง seal 2ใบในมือเรานะครับผมจากนั้นไล่ free name Duke นะครับผมชุด Exodus 2นะครับผม1ใบในกองที่มีธาตุเดียวกับ seal ที่ถูกแสดงก็คือแสดงธาตุไฟใช่ไหมเราก็จะได้เล่นดุกในชุด Exodus 2ธาตุไฟนั่นก็คือ Ludwig นะครับผมต้องบอกว่า Ludwig ตัวนี้แหละนะครับผมตัว Exodus 2เลยตัวเดียวเลยนะครับผมที่แบบกระตุกเข้ามา อ๋อจริงๆมันได้ Awakening ด้วยนะโอเค อ่ะมี ability ถัดมาครับบอกว่า Wake Touch นะครับผมถ้ามี Name Duke นะครับผม level 3ในสนามเรานะ ability ถัดมาครับบอกว่า Name Duke ในชุด Exodus 2 หรือชุด promo นะครับผมฝ่ายเรา Attack บวก3 Defense บวก4มี skill ห้อยท้ายมาให้ครับบอกว่านำ Mystic ชนิด relic 1ใบในกองเราไปติดที่ Duke นะครับผมฝ่ายเรา MP 2นะครับผมไม่ interfere 1ครั้งต่อเกมต่อตัวนะจ๊ะนะครับผมเอาเป็นว่าเจ้า Royal Guard นะครับจะเป็นตัวที่แบบยืนค้ำไหมก็ไม่ใช่นะครับผมแต่มี Weak Touch ด้วยนะฮะผมก็แอบยืนค้ำได้นะครับผมเนาะต้องรอวันปั๊มพลังก่อนนะฮะแต่หลักๆของความสามารถก็คือในเรื่องของการ buff เพื่อน search ของหาของนะครับผมเตรียมของให้เพื่อนเจ้า Royal Guard ตัวนี้โอเคแน่นอนครับผมไปดูต่อครับผมมาถึงพระเอกของเรื่อง เดวิดนะครับผมขอเรียกว่าเดวิดไฟแล้วกันนะครับผมหลายคนเข้าใจกันได้แบบนี้นะฮะ เป็นเผ่า Aerial level 2ธาตุไฟเลเวล2ธาตุไฟนะครับผม AP ค่าไล่2ค่าโจมตี2 Attack 8 Defense 7 Speed 4นะครับผมแน่นอนว่าใบใหม่มาปั๊มพลังนะครับตั้งแต่ช็อตแรกที่ลงเลยก็คือบวก 6 จุดนะครับผมทำให้เดวิดไฟเนี่ยออกมาแล้วยืน Attack ที่ 14 ได้เลยนะครับผมเนาะอยู่ในชุด Exodus 2 นะเอ้ย Exodus 3 นะครับผมตอนนี้สินค้าก็ยังมีให้เปิดเรื่อยๆเนาะโอเคตามนั้นครับใครตามหาก็ลองดูนะครับผมหาไม่ยากหรอกมั้งนะฮะ โอเค มีท่ารวมร่างครับ รวมร่างอะไรก็ได้นะครับ Attack จะเป็น 10 นะครับ ค่าโจมตี 2 หน่วยนะครับผม แล้วก็ถ้ารวมร่างอันที่ 2 ครับ บอกว่ารวมร่างกับ Name Deliver Band นะครับผม แล้วก็ถือธาตุแสงนะครับผม Attack จะเป็น 9 การโจมตีเป็น All นะครับผม MP ค่าโจมตี 5 หน่วยนั่นเองนะครับผม Shade of แสงเช่นกันนะครับผม มี ability นะครับผมเยอะมากนะครับผมต้องบอกว่า ability อันแรกครับการ์ดใบนี้ยกเลิก ability ของซิลฝ่ายตรงข้ามและยกเลิก Charm Curse ด้วยนะฮะแล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่าขณะที่การ์ดใบนี้ต่อสู้นะครับสามารถให้การ์ดใบนี้นะครับ attack บวก2ตามจำนวน name deliver band ที่ชื่อไม่ซ้ำกันในสนามฝ่ายเราหรือ ตาม MP ค่าร่ายที่มากที่สุดของธาตุแสงนะครับผมในสนามฝ่ายเรานะจริงๆถ้าเราเล่นธาตุแสงใช่ไหมครับเนาะ MP ค่าร่ายที่มากที่สุดนะครับก็อาจจะเป็นแบบ เนี่ยแหละครับโกดีว่านะครับผมเนาะ ค่าร่าย4เชียวนะครับผมตามนั้นเลย มี ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีท้ามีแสงหรือ name David นะครับใบอื่นในสนามเรานะครับผมซิล1ใบในสนาม Attack บวก0แทนผลบวกAttack ที่ซิลนั้นได้รับ1 turn นะครับผมโอ้ก็คือตีเปี้ยงเข้าไปนะครับผมผลบวก Attack เขาบวกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ผลนั้นจะเท่ากับ0เลยนะครับผมให้บวก0แทนนะครับผมคือเก่งดีนะครับใช้ได้ แล้วก็มี skill ครับบอกว่าซิล1ใบ ลบ Attack แทนผลบวก Attack ของซิลนั้นที่ได้รับเนี่ยครับ1 turn นะครับผมจากนั้นสั่งการ์ดใบนี้โจมตีนะครับโดยจ่าย MP ค่าโจมตีด้วยนะครับผมเมื่อเดวิดนะครับผมเมื่อมี name เดวิดนะครับใบอื่นในสนาม Attack ไลน์จ่าย1 MP นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าเดวิดไฟเนี่ยครับจะได้รับ buff ใหม่จากเพื่อนนะครับผมจากตัวใหม่นั่นก็คือเจ้า Ludwig the Awakening Duke เนี่ยครับคือเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย Attack บวก6ไม่พอนะครับผมแล้วก็ MP ค่าโจมตีเนี่ยฮะลบ1ด้วยนะครับผมเท่ากับว่าถ้าเราใช้ skill แล้วสั่งไปโจมตีนะครับเราจะใช้ skill เพียง1 MP นะครับผมหลังจากนั้นจ่ายค่าโจมตีด้วยโอเคไม่มีปัญหาจ่ายให้ครับเพิ่มอีกแค่1เท่านั้นครับจากปกติคือมัน2ใช่ไหมฮะก็จะเป็น1จิ้มนะครับผมผลบวกเนี่ยเป็นลบแทนนะครับผมแล้วก็เดวิดวิ่งไปเปี้ยเลยนะครับผมตามนั้นฮะ โดยใช้ 2 MP เท่านั้นคุ้มค่าครับผม ขยับตัวถัดไปนะครับผมจัสซิเทียนะครับผม The Holy Julie นะฮะเป็น Aerial Dancer นะครับผมเป็นท่าแสงเป็นเลเวล3นะครับผม MP ค่าได้3ค่าโจมตี2 Attack 12 Defense 14 Speed 4นะครับผมคนนี้อยู่ในชุด Song of Soprano นะครับผม คนนี้ไม่มีฟอยล์แพทนะครับ ก็นั่นแหละครับมืดมัวดีจังโอเคตามนั้นฮะมีท่ารวมร่างครับผมบอกว่ารวมร่างอะไรก็ได้ Attack จะเป็น15นะครับผม MP ค่าโจมตี2หน่วยนะครับผม รวมร่างขั้นที่2บอกว่ารวมร่าง Aerial บวก Dancer นะครับ Attack จะเป็น11การโจมตีเป็น All MP ค่าโจมตี4หน่วยนะครับผมมี ability เข้ามาครับบอกว่าสามารถเลือก1อย่างนะครับผมก็คือเลือกอันแรกนะครับสามารถไล่ฟรี Aerial 1ใบในมือเราจากนั้นเราจั่วการ์ด1ใบนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียง1ครั้งต่อซับแต่ถ้าเลือกอันที่2บอกว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสั่งการ์ดใช้ skill ได้1 turn นะครับผมอันนี้ชี้ที่ผู้เล่นนะครับผมประมาณนั้นเลยผู้เล่นห้ามชี้คนนั้นสั่งห้ามชี้คนนี้ห้ามชี้ห้ามห้ามไล่เว้นนะครับผมประมาณนั้นเพราะว่าห้ามสั่งการ์ดเลยนะครับผมตามนั้นเลยแล้วก็มี ability ติดตัวครับบอกว่า Aerial อื่นฝ่ายเรานะครับ Attack บวก3 Defense บวก3นะครับผมมี ability Dancing ด้วยสามารถเลือก1อย่างนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน1ครั้งต่อซับ ก็เลือกอันแรกครับบอกว่าไล่ฟรี Mystic Name Holy Name Sense Name Sense นะครับผมName ST จุดนะครับผมหรือ Name Sense นะครับผมที่เป็น PA 1ใบในมือเรานะครับผมก็คือแดนปุ๊บไล่1ใบในมือเปี้ยนะครับผมประมาณนั้นเลยแล้วก็มีอันที่2ครับบอกว่าจูลี่ไม่ใช่สิ Aerial Air Dancer นะครับผมของเรา1ใบเนี่ยยกเลิก ability ของซิลฝ่ายตรงข้าม1 turn นะครับผมเนาะเป็นตัวสเปรย์พวกแอม buff เพื่อนนะครับผมในขณะเดียวกันก็มี skill มี ability dancing ที่แบบว่าสามารถไล่มิด name holy name st จุด name sense ได้ด้วยนะครับผมที่เป็นชนิด PA 1ใบในมือนะ โอเค ตัวถัดไปครับ อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ Go Diva นะครับผม The Diva of God นะฮะผมเป็นเผ่าแอเรียลธาตุแสงเลเวล3 MP ค่าไล่4ค่าโจมตี2 MP ค่าไล่ไม่มีผลครับ จริงๆ แค่แสงออกจากสนามนะครับ การ์ดใบนี้ก็จะ wake up ทันทีนะฮะ Attack 12 Defense 12 Speed 5 นะครับ อยู่ในชุด Song of Soprano เช่นกันนะครับผมมีท่ารวมร่างครับผมรวมร่างกับอะไรก็ได้ Attack จะเป็น 15 MP ค่าโจมตี 2 หน่วย แต่ถ้ารวมร่างกับ Aerial 2ใบ Attack จะเป็น 12 ค่าโจมตีเป็น All MP ค่าโจมตี 4 หน่วยนะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยครับมี Aerial ออกจากสนามหรือแสงออกจากสนามนะครับ wake up การ์ดใบนี้ออกมาได้เลย การ์ดใบนี้นะครับไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับซิลที่ติด curse นะครับผมนะแล้วก็อันนี้ต่อมาครับผมว่าขณะที่การ์ดใบนี้ต่อสู้นะครับผลบวก Attack บนซิลต่อสู้เนี่ยเป็นลบแทนนะครับใครวิ่งมาตีหรือวิ่งวิ่งไปตีนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็บวกพลังอยู่ก็กลายเป็นลบแทนเลยนะครับผมนะ มี ability ถัดมาครับบอกว่ามีซิล Name Holy และหรือสัญลักษณ์ธาตุแสงในสนามเรานะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายจากการต่อสู้สามารถไล่ฟรีการ์ดใบนี้จากชายสูญเสียไม่ได้1ครั้งต่อเกมประมาณนั้นเลยครับคือตายได้1ครั้งคล้ายๆกับ Aura Barrier นะครับแต่คือน้องต้องวิ่งผ่านชายไปก่อนนะครับผมประมาณนั้นเลยฮะ เนาะแล้วก็มี skill ครับบอกว่านำการ์ดใบนี้นะครับเข้ากองนะครับผมในมือนะนำการ์ดใบนี้ในมือนะครับผมเข้ากองจากนั้นร่ายแอเรียล1ใบในกองเรานะครับจ่าย0 MP ต้องบอกว่า text เนี้ยคือแบบ flow มากนะครับผมคืออยู่บนมือจั่วเจอเมื่อไหร่นะครับผมเราก็แบบ จ่าย0นะครับเอาน้องกลับกองแล้วก็เปลี่ยนร่างนะครับไปเป็นตัวอื่นนั่นเอง ก็ดูดีเลยนะครับผมต่อไปครับผมเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ เจ้า General นะครับผมเป็น Name Ludwig General ด้วยเป็น mage นะครับผมเป็นเลเวล2ธาตุไฟนะครับผม MP ค่าไล่2ค่าโจมตี1เท่านั้นนะครับผม Attack 7 Defense 6 Speed 3นะครับผมคนนี้เป็น uncom อยู่ในชุด Exodus 3นะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยนะครับผมแต่ผมมองแล้วว่าไม่ค่อยน่าจะได้เอาไปตีสักเท่าไหร่รวมร่างไฟ Attack จะเป็น 10 MP ค่าโจมตี2หน่วยครับแต่ถ้ารวมร่างกับ Name Ludwig บวกไฟนะครับผม Attack จะเหลือแค่8นะครับผมแล้วก็การโจมตีเป็น All MP ค่าโจมตี4หน่วยนะฮะ แล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่า Name Ludwig ป้องกันการโจมตีอนะครับผม แล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามนะครับผมสามารถแสดง Name Ludwig 1ใบในมือเรา จากนั้นแสดงซิล Name Ludwig ที่ไม่ได้ชื่อการ์ดใบนี้1ใบในกองเราขึ้นมือนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน1ครั้งต่อ sub ประมาณนี้เลยครับแล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่า Name Ludwig Duke of Heart of Soprano เนี่ยฝ่ายเราเนี่ยครับ Attack บวก2และเมื่อใช้ skill นะครับผมหรือโจมตี อุ๊ยขออนุญาตครับอุ๊บ และเมื่อใช้ skill หรือโจมตีนะครับสามารถนำซิลที่ไม่ได้รวมร่างนะครับผมไม่เกิน2ใบในสนามฝ่ายตรงข้ามไปที่ Attack Line นะครับผมหรือเราจั่ว Mystic Card 1ใบนะครับผมโอ้คือต้องบอกว่าได้ Attack บวก2นะครับผมโจมตีหรือใช้ skill นะครับผมก็จะมีเทคที่แบบว่ากระตุกฝั่งตรงข้ามมา Attack Line 2ใบนะครับผมหรือจะเลือกเป็นจั่ว Mystic 1ใบก็ได้นะครับที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน1ครั้งต่อ sub flow มากนะครับผมสำหรับใบนี้ผมมองว่าดูดีจริงๆนะฮะแค่อธิบาย text การ์ดก็เลยต้องบอกว่า 20 นาทีไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปเร่ง speed นิดนึงเนาะในการทำคลิปนะครับผมก็ในเรื่องของเกมกลการทำเกมผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะเรียกกันง่ายงอกกันง่ายนะครับผมดังนั้นเนี่ย การทำเกมผมมองว่าไม่น่ามีปัญหาในเรื่องของการทำเกมนะครับผู้เล่นอ่านเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าน่าจะค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายนะครับแต่ในเรื่องของการโจมตีนะครับผมคือต้องบอกว่ามันตีกันได้หลายตัวมากโดยเฉพาะตัวใหม่นะครับผมคือตัวใหม่3ตัวนี้คือเป็นตัวไล่ฟาดแน่นอนบวกกับเดวิดไฟเนี่ยก็คือเป็นตัวไล่ฟาดนะครับ4ตัวและลองดูที่ท่ารวมร่างครับโจมตี2 time โจมตี3 time มีให้เห็นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเป็นในๆเลยว่า เนี่ยแหละครับตัวประกาศตีนะครับผมประมาณนั้นเลยเนาะโดยส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ครับผมที่เหลือก็จะมองว่าเป็นตัว buff เกมนะครับผมการตีก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีตัวอื่นในเรื่องของการทำเกม มากพอตั้งบอร์ดยังไม่แบบครบถ้วนครบครันนะครับการตายแล้วไม่มีคนอื่นมาแทนเพื่อให้ได้รับเทคนั้นเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับผมสำหรับ deck นี้เนาะแต่เชื่อเถอะครับเกิดไวรับรองได้เลยว่าหาของไม่ยากลงง่ายนะครับผมแต่จริงๆถ้าหาของจริงๆนั่นก็คือหาของมาเล่นเนี่ยแหละครับน่าจะยาก <laughs> นะครับผมยากเกินไปไหมอ่ะก็จริงๆก็ไม่น่ายากนะครับสำหรับผมอาจจะมองที่ว่าเป็น uncom ชุดเทอร่าซาก้า2เท่านั้นเองนะครับที่มองว่าหายากนะ เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้อธิบายขั้นตอนหรือว่าการลงการเล่นการไล่อะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกเลยว่าคือ deck นี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับถ้าอันไหนลองเล่นแล้วผมก็จะโฟกัสให้เนาะว่าควรจะลงอันไหนก่อนอันไหนหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็น deck อะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมก็ขอให้หายหวัดก่อนนะครับตอนนี้เสียงเพี้ยนมากโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ